สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความหวังของสังคมไทยกับรายการเด็กสมัยนี้นะครับ เด็กสมัยนี้วันที่เราบันทึกภาพเทปตอนนี้อยู่ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมครับ ซึ่งเป็นช่วงท่ามกลางเหตุระเบิดใจกลางเมืองยะลากว่าทั้งหมดนับถึงวันนี้นะครับ สิบเจ็ด พฤษภาคม นับได้กว่า สามสิบแปด จุดแล้วครับ แต่ว่าเด็กสมัยนี้สัปดาห์นี้เราจะคุยกับกลุ่มคนที่กล้าลุกขึ้นมาทำอะไรดีๆ สะท้อนภาพวิถีชีวิตที่เป็นปกติแต่ว่าสวยงามของคนยะลากับกลุ่มสหภาพและกลุ่มถ่ายภาพของจังหวัดยะลานะครับ ยินดีต้อนรับทั้งสองท่านนะครับ สวัสดีครับ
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 ครับผมอ้าวให้แนะนำตัวเองหน่อยละกัน
ครับ
มีสองกลุ่มใช่ไหมอันนี้
ครับ
อันนี้เสื้อบอกแล้วสหภาพกับอีก
ครับผม
ครับ
หนึ่งกลุ่มชื่ออะไรนะครับ
ครับ ผมนายเกรียงศักดิ์ทองเป็นเพชรนะครับ เอ่อ อยู่กลุ่ม The Gang Photo ยะลานะครับ เป็นคนในพื้นที่จังหวัดยะลา
ครับ อันนี้อยู่ในพื้นที่เป็นคนยะลาก็ถ่ายภาพเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อีกหนึ่งกลุ่ม
เป็น
ชื่อกลุ่ม
สหบวกภาพครับผม
ครับ
ก็จากกรุงเทพผมปรึกษาปทุมรัฐครับ
ครับผมอ่าเกรียงศักดิ์กับโปรด
ครับ
อ่าเนี่ยนะครับสองคนตั้งใจมาถ่ายภาพยะลา
ครับ
ช่วงท่ามกลางที่ตอนนี้ข่าวกำลังแรงเลยนะ เรื่องของระเบิดอืมอธิบายหน่อยละกันครับว่าที่มาที่ไปของโครงการนี้เริ่มต้นจากอะไรครับ
อืม ครับผม
ให้สหภาพอธิบายก่อนครับ
เอ่อ เริ่มต้นจากที่ว่าภาพข่าวที่ที่เราเห็นกันมาเป็นสิบปีแล้วครับก็เผยแพร่แน่นอนว่ายิ่งคนภาคอื่นๆก็เห็นว่าข่าวระเบิดข่าวความไม่สงบข่าวคนใต้อะไรต่างๆที่มันดูค่อนข้างจะลบแต่ว่าจริงๆแล้วก็อยากจะถ่ายทอดว่าทางสามจังหวัดชายแดนไม่ว่าจะเป็นยะลานราธิวาสปัตตานีเนี่ยเขาก็เป็นคนไทยที่มีวัฒนธรรมที่มีวิถีชีวิตของเขา มีเอกลักษณ์ของเขา มีอัตลักษณ์ของเขา ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีๆที่อยากจะถ่ายทอดสู่ภูมิภาคอื่นๆบ้าง
ครับ
ครับผม
โปรดมาลงพื้นที่สามจังหวัดภาคใต้แล้ว
ครับผม
เห็นอะไรบ้าง
เห็นเห็นแววตา ตาคนใต้สวยมากครับ แล้วก็ทุกคนยิ้มให้ผม
ครับ
ผมขอคนถ่ายรูป เอ่อตอนแรกคิดว่า จะน่าจะต้องเกรงๆนะเราเนี่ย ปรากฏว่า ทุกคนยิ้มให้ผมก่อนเลย ผมพอผมยิ้มให้เขาเขาก็จะยิ้มให้ผม
ครับ
แล้วก็ผมเดินเข้าไปปุ๊บ ทุกคนจะห่วงว่า เอ๊ะ มาทำอะไร อยากให้ช่วยอะไรไหม
ครับ
จะต้องไปไหนบอกเขาเดี๋ยวเขาช่วย อยากเปิดไฟไหมอยากทำอะไรเขาทุกคนยินดี <laughs> ช่วย อย่างที่ผมคิดว่า คน เนี่ยแหละครับ คนที่ คนที่มีวิถีชีวิตอย่างมีความสุขอ่ะเขาจะทำอย่างนี้กันครับผม
อืม ครับผม อ้าว มาคุยกับกลุ่มถ่ายภาพยะลาบ้างนะครับ
ครับ
ความจริงอยู่ยะลาก็น่าจะถ่ายภาพเยอะอยู่แล้ว
ใช่ครับ
พอเห็นกลุ่มที่มาความจริงไม่ได้มีแค่สหภาพมีหลายกลุ่มเข้ามาแบบนี้เรารู้สึกชื่นใจยังไงบ้างครับ
ครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่ไม่ได้มีแค่เรากลุ่มเดียวที่อยากนำเสนอสิ่งดีๆ สิ่งสวยงามจากบ้านเราสู่สายตาบุคคลอื่น ก็เจอเพื่อนร่วมอุดมการณ์เดียวกัน ก็ ก็ดีครับ จะได้ช่วยโปรโมทช่วยส่งเสริมจังหวัด ส่งเสริมบุคคลในพื้นที่นะครับ นอกจากจะได้เห็นภาพถ่ายสวยๆ วิวสวยๆ มันอาจจะสร้างรายได้ สร้าง สร้าง เอ่อ สร้างบรรยากาศดีๆ ใน ในบ้านเมืองเราด้วยนะครับ
อย่างกลุ่มโฟโต้ของยะลานี่ไปตระเวนถ่ายภาพที่ไหนบ้างอะครับ แล้วจัดกิจกรรมยังไงบ้างครับ
ทาง The Gang Photo ยะลาก็จะมีการรวมตัวกันกลุ่มเล็กๆ บางทีถ้าเป็นทริปเล็กๆเสาร์อาทิตย์ ก็จะรวมตัวกันนัดถ่ายรูป เอ่อ portrait ถ่ายรูปวิวทิวทัศน์ หรือถ้ามีเทศกาลใน ในพื้นที่ครับ เช่นกินแห่พระกินเจศาลเจ้า เราก็จะนัดไปถ่ายทุกครั้งเรื่อยไปเลยนะครับ
อืม ก็คือทุก ยะลาเนี่ยเห็นในข่าวคนอาจจะติดภาพแต่เหตุการณ์ความไม่สงบ แต่ว่าความจริงก็ยังมีวิถีชีวิต
ครับ
มีงานประจำปีต่างๆ
ใช่ครับ
เกิดขึ้นซึ่งมีภาพสวยงามมากมาย
ใช่ครับ ใช่ครับก็การดำเนินชีวิตก็เป็นไปตามปกตินะครับ
อืม
การใช้ชีวิต การ อ่า การแสดงการประเพณีต่างๆ ก็ยังดำเนินไป พวกเราก็ไปเก็บภาพบรรยากาศสวยงาม แล้วก็เผยแพร่ไปทางโซเชียลบ้าง ทาง เอ่อ ทางสื่ออื่นๆบ้างที่เราจะพอทำได้นะครับ
ครับ อยากให้สองคนพูดถึงความรักในการถ่ายภาพกับสิ่งที่สามารถมันมันช่วยสังคมได้อะการถ่ายภาพของเราเนี่ย ที่ผ่านมาประสบการณ์เอาแค่ของโปรดนี่ที่ลงพื้นที่ช่วง สี่ห้า วันเนี่ย ภาพมันช่วยอะไรได้บ้างครับ มันสะท้อนอะไรได้บ้างครับ
ผมเชื่อว่าภาพที่ที่ถ่ายกันไปจากมุมมองคนที่อยู่ต่างถิ่นเข้ามาใน พื้นที่ตรงนี้
ครับ
ผมมองว่าสิ่งที่เราถ่ายทอดมันก็คือความเป็นปกติของสิ่งที่เป็นอยู่แล้ว
อืม
เราไม่ได้พยายามไปบิดเบือนหรือว่าเปลี่ยนแปลงหรือ setting อะไรต่างๆ
ครับ
ทุกอย่างมันมีอยู่แล้วความสวยงามมีอยู่แล้วความโบราณความเก่าแก่ทุกอย่างมันมันพร้อมให้ผมเพียงแค่เดินเข้าไปแล้วกดชัตเตอร์แล้วก็แล้วก็นำภาพออกมาให้ให้แสดงให้ทุกคนเห็นเท่านั้นเองครับผม
อืม นี่คือมุมมองที่ต่างกัน
ครับผม
คนในพื้นที่ก็จะอีกอีกมุมหนึ่ง
ฮะ
เราได้ถ่ายภาพมาเนี่ยมันมัน มีความรู้สึกว่าได้สะท้อนความเป็นยะลาอย่างไรบ้างครับ
ก็คือในในความเป็นยะลาเนี่ยคนเราก็ใช้ชีวิตตามปกติแค่เราเข้าไปถ่าย คือไม่ต้องจัดฉากไม่ต้องสร้างภาพอะไรมันก็สะท้อนถึงความเป็นอยู่วิถีชีวิตวัฒนธรรมของเราคือถ่ายภาพไม่ต้องจัดฉากจัดแสงเห็นอะไรก็ถ่ายอย่างนั้นมันก็สะท้อนถึงวิถีชีวิตชาวบ้านได้ดีอยู่แล้วนะครับ
อืมครับผมมาถึงคำถามที่น่าจะอยู่ในความสงสัยของหลายคนยะลาปกติก็มีชื่อเสียงเรื่องของความไม่สงบอยู่แล้วยิ่งช่วงนี้เหตุเอ่อได้เกิดเหตุระเบิดขึ้น สี่สิบห้าสิบ จุดแบบนี้เนี่ยถามคนที่มาจากต่างถิ่นก่อนกลัวหรือเปล่าครับ
โดยส่วนตัวผมตั้งแต่มีโครงการมาแล้วเขาบอกว่าจะลงมาที่ยะลานะเนี่ยถามว่าผมกลัวไหมเนี่ยตอนนั้นยังไม่มีเหตุ
ครับ
ผมก็ไม่กลัวนะแล้วก่อนหน้านี้ตอนที่มีเหตุผมอยู่นราธิวาสถามว่ากลัวไหมก็ยังคิดว่าผมก็ยังอยากมานะเพราะผมรู้สึกว่าถ้าในเมื่อคนพื้นที่ยังอยู่กันได้อะทำไมเราถึงจะเข้าไปอยู่ตรงนั้นไม่ได้เหมือนคนพื้นที่เขา
ครับ อืม
ครับผม
ครับก็คิดแบบว่าในเมื่อมีมีคนอยู่ได้เขาใช้ชีวิตเลยนะเราแค่มา
ใช่
สี่ห้า วัน
ใช่
อืมเพราะฉะนั้นก็น่าจะอยู่ได้
ใช่ใช่ครับ
แล้วเท่าที่สัมผัสเปรียบเทียบภาพที่เราก่อนมากับพอมาอยู่สามจังหวัดนี่เป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆยอมรับว่าเปลี่ยนไปเยอะนะถึงถึงจะบอกว่ามันดูมีความรุนแรงผมก็มันก็มีภาพข่าวแต่เหตุระเบิด
ครับ
ผมจะไม่ค่อยเห็นภาพข่าวหรือภาพสื่อต่างๆที่แบบเป็นความสวยงามของของโบราณสถานเอยวัฒนธรรมเอยเนี่ยมันก็จะมีน้อยส่วนใหญ่ก็จะมีจากจังหวัดอื่นๆทางภาคใต้แทน
ครับ
พอเรามาอยู่ปุ๊บเราเห็นว่าอืมเนี่ยมันมันมันมีความสวยงามของมันเนาะแล้วก็มันก็เงียบสงบอ่ะมันสามจังหวัด <laughs> ผมว่าอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะรู้สึกว่าทุกจังหวัดเป็นเมืองที่สงบ
ครับ
ยะลาก็เป็นเมืองที่สงบรถไม่ติดมีความสุขมีของขายนี่ก็เห็นว่ามีงานเทศกาลอยู่
ครับ
ด้านหน้านี้
อืม
ครับผม
คนยะลาบ้างล่ะอยู่มานานยิ่งเจอเหตุแบบนี้ทุกปี
อืม
เริ่มท้อใจเริ่มอยากย้ายไปอยู่ที่อื่นหรือเปล่าครับ
อ๋อยังเลยครับก็ตอนนี้ยังไม่มีในความคิดเลยว่าที่จะย้ายถิ่นฐานหรือไปอยู่ที่อื่นคือมันมันก็แค่เป็นแค่เสี้ยวเวลาเดียวหรือมุมมุมหนึ่งที่มันเกิดเหตุเราก็ยังใช้ชีวิตตามปกติได้แค่เราต้องระวังมากขึ้นจะถามว่ากลัวไหมเราต้องกลัวบ้างเพราะว่าความกลัวมันทำให้เราระวังตัวขึ้นถ้าเราไม่กลัวเลยเกิดเหตุการณ์ปุ๊บเราก็เดินผ่านเหตุการณ์ไปใช้เส้นทางนั้นเดิมมันก็ไม่ได้เราก็กลัวบ้างแต่พอเกิดเหตุการณ์อย่างเช่นมุมเมืองนี้เราก็ใช้อีกหนึ่งเส้นทางเราก็ใช้ชีวิตตามปกติแค่หลีกเลี่ยงบริเวณเหล่านั้นก็แค่นั้นเองครับก็ก็โดยทั่วไปก็ไม่กลัวครับก็ถือว่ามันก็เหมือนเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งก็เหมือนกับ
ครับ อืม
รถชนเกิดเหตุการณ์รถชนทั่วไปเนี่ยตรงนี้เกิดเหตุการณ์รถชนแล้วก็เลี่ยงใช้เส้นทางอื่นแล้วเราก็อยู่ใช้ชีวิตตามปกติ
อืม
ของเรานะ
ครับ เนี่ยนะครับ เริ่มต้นแนะนำนะครับ สองกลุ่มที่มาเก็บภาพจังหวัดยะลากับวิถีชีวิตปกตินะครับ ที่ผมย้ำว่าปกติ เพราะว่านี่คือความเป็นจริงที่เขาเนี่ยใช้ชีวิตกัน แต่ว่าเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นตามหน้าข่าว นั่นคือสิ่งที่นานๆเกิดขึ้นที แต่ว่ากลายเป็นภาพจำของคนที่เสพสื่อแล้วก็ติดตามข่าวนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้าจะให้สองคนพูดถึงภาพที่ไปถ่ายมา ให้ลองเลือกภาพที่ประทับใจดูนะครับ แล้วก็มาดูว่าที่ประทับใจเนี่ยมันมีอะไร มีเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในภาพที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดยะลาอย่างไรบ้างนะครับ ติดตามช่วงหน้าครับ ช่วงที่สองของเด็กสมัยนี้ในสัปดาห์นี้ เราพาคุณผู้ชมมาที่สวนขวัญเมืองจังหวัดยะลานะครับ พอพูดถึงจังหวัดยะลาหลายคนก็จะนึกภาพความรุนแรงยิ่งช่วงครึ่งเดือนที่ผ่านมากับเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นต่อเนื่อง สี่ห้า วันติดนะครับ วันที่เราบันทึกรายการอยู่ในขณะนี้ก็อยู่ท่ามกลางเหตุระเบิดนะครับ ถึงจุดนี้ได้เกิดขึ้นแล้วกว่า สี่สิบ จุด แต่ว่าคุณผู้ชมครับ เด็กสมัยนี้สัปดาห์นี้เราคุยกับกลุ่มคนที่ลุกขึ้นมาสะท้อนภาพที่เป็นเรื่องจริง ภาพปกติของวิถีชีวิตคนยะลาที่ความจริงแล้วมันมีอะไรมากกว่าเหตุระเบิดนะครับ เดี๋ยวเราคุยกับทั้งสองกลุ่มกันต่อนะครับ โปรดครับ เอ่อ ก่อนหน้านี้ไปลงพื้นที่มาความจริงยังไม่ได้ใช้เวลากับที่ยะลาเต็มที่ แต่ว่าไปที่นราธิวาสกับปัตตานีมาแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
ไปเก็บภาพอะไรมาที่เราอยากเล่าแล้วก็รู้สึกว่าเออมันมีเรื่องราวที่น่าสนใจบ้างอะครับ
ก็ที่ผมประทับใจเลยเนี่ยก็คือมัสยิดกือเซะเอ่อน่าจะเคยได้ยินข่าวกันนะอยู่แล้วว่ามัสยิดกือเซะเป็นอะไรที่ที่ดูแบบเป็นจุดที่เหตุการณ์ร้ายแรง
ครับ
เอ่อเมื่อวานผมนั่งรถผ่าน ก็ยังคิดว่าเออมัสยิดกือเซะเนี่ยมันน่าจะดูน่ากลัวในภาพที่ที่ฝังอยู่ในหัวผมเลยนะ
ครับ
ปรากฏว่านั่งรถผ่านทุกคนไม่ได้มีใครตั้งใจจะลงไปถ่าย แต่พอผ่านเท่านั้นแหละครับ ช่างภาพทุกคนบอกว่าขอลงเถอะ
ครับ
มันเป็นภาพมัสยิดกือเซะกลางคืนที่ผมว่าสวยจริงๆ แล้วคือเราไม่ค่อยผมเองก็ไม่ค่อยเห็นภาพมัสยิดกือเซะในตอนกลางคืนจะเห็นกลางวันซะมากกว่าก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไร
ครับ
ก็ทั้งพิธีละหมาดของคนที่นี่ทั้งทั้งพื้นที่ทั้งตัวมัสยิด ที่เป็นหินทั้งหมดอ่าโทษทีที่เป็นอิฐทั้งหมดนะครับ ก็ผมว่าแบบมันประทับใจผมมาก แล้วก็พอไปถ่าย คนที่นั่นก็เป็นมิตรกับผมมาก ผมยืนผมยืนถ่ายอยู่ เออมีพี่มาสะกิด
ครับ
ผมเองก็คิดว่า เอ๊ะ เราทำอะไรผิดหรือเปล่า เราทำอะไรไม่ถูกหลักของของที่นั่นหรือเปล่า เขาก็ถามว่าให้เขาช่วยเปิดไฟไหม เดี๋ยวเขาเปิดไฟให้จะได้สวยๆ
อืม
<laughs> ผมก็เลย ครับได้ครับ เขาก็เดินไปเปิดไฟให้ผมเลยครับ นั่นแหละครับเป็นความประทับใจของผม ส่วนภาพเนี่ยผมว่าเรื่องเรื่องมุมมองเนี่ย
อืม
สถานที่สวยอยู่แล้ว คนยิ้มให้ผมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถ่ายยังไงก็ออกมาดูดูดีอยู่แล้วครับผม
ครับ ที่โปรดเล่าให้ฟังเรื่องในมัสยิดที่มีคนมาสะกิด ผมว่าส่วนหนึ่งมันมาจากภาพจำที่เราเหมือนคล้ายๆกับมีอคติมีความกังวลไปก่อน
ครับ
แต่ความจริงพอลงมาแล้วได้เจอของจริงของสามจังหวัดภาคใต้นี่เป็นคนละอย่างเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ แตกต่างกันเรียกว่า
เออ
บางบางคนจะมองว่าคนใต้ดุ
ครับ
แล้วยิ่งพอมาเป็นอิสลามอีก ก็ยิ่งรู้สึกว่าน่าจะดุน่ากลัว ถ้าเกิดว่าพอเรามาสัมผัสแล้วครับ จะรู้สึกว่าทุกคนถ้าเรายิ้มให้เขาเนี่ย ทุกคนยิ้มให้ผมตลอดครับผม
ครับ
ขอให้เขายิ้มเขาก็ยินดียิ้มให้ผมถ่ายตลอดทุกคนครับ
อืม นี่เป็นจากกลุ่มสหภาพนะครับ ของแก๊งโฟโต้ล่ะ ความจริงน่าจะถ่ายมากี่รูปแล้วเนี่ย นับถ้วนหรือเปล่า
มันนับไม่ถ้วนแล้วครับ เปลี่ยนเปลี่ยนกล้องมา
เออ
สาม สามสี่ ตัว
ครับ
ก็นับไม่ถ้วนจริงครับ ฮาร์ดดิสก์เต็มไปหลายลูกแล้วครับ
เออ เรียกว่านับภาพไม่ได้ นับเป็นฮาร์ดดิสก์ นับเป็นเทราไบต์กันเลยดีกว่า
ใช่ ได้ใช่ครับ
ครับ จากประสบการณ์ถ่ายมาน่าจะเป็นหมื่นภาพเนี่ย
ครับ
มีภาพไหนที่อยากจะพูดถึงความประทับใจของภาพนั้นบ้างครับ
ถ้าความประทับใจนี่จริงๆยะลาเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีผังเมืองสวย
ครับ
นะครับ พอได้ไปถ่ายภาพมุมสูง ซึ่งเราเคยเห็นในเว็บไซต์ต่างๆในสื่อต่างๆเนี่ย ซึ่งผมว่าคือบางคนได้ยินแค่ แค่คำพูดว่าเป็นผังเมืองสวย แต่พอเราได้ถ่ายมุมสูงเนี่ยมัน
ครับ
มันสวยจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจนะยะลา อย่างน้อยมันมีความรุนแรงมีนู่นนี่มีนี่มีนี่มีนั่น แต่เราก็มีดีนะ เอ่อ ครับเป็นผังเมืองสวย ซึ่งถ่ายจากมุมสูง แล้วก็เห็น จังหวัดยะลา เอ่อบริเวณรอบเขตเทศบาลนครยะลาได้ชัดเจนครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะเป็นภาพ เอ่อ เอ่อ ภาพวิถีชีวิต ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิถีชีวิตเพราะว่าจังหวัดเราเนี่ยมันมีหลากหลายวัฒนธรรมนะครับ มีทั้งไทยพุทธมุสลิมจีนนะครับ ก็วิถีชีวิตที่ไทยพุทธและมุสลิม มุสลิมเนี่ยนะครับ ได้ ได้ร่วมมือร่วมใจช่วยเหลือกันต่างๆนะครับ ตรงนี้ผมว่าเป็นความ เป็นภาพที่ประทับใจครับ บางภาพนี่ดูแล้วแบบรู้สึกซึ้งอะครับ ที่คนไทยพุทธไทยมุสลิมช่วยเหลือกันมีน้ำใจซึ่งกันและกันนะครับ
อืม ครับ หลายคนที่เห็นโครงการแบบนี้เนี่ย เวลาอยู่จังหวัดอื่นๆ อยากจะมายะลาแต่ว่ายังมีความกลัว
ครับ
ยังมีกำแพงบางอย่างกั้นเอาไว้อยู่ ถ้ามายะลาจริงๆนี่แนะนำให้ทำอะไรถ่ายภาพที่จุดไหน หรือว่าไปทานอาหารร้านไหนอย่างไรบ้างครับ
เออถ้ามายะลานะครับ อันดับแรกเลยต้องผังเมืองอย่างที่ผมบอก ต้องถ่ายผังเมือง
ครับ
ต้อง ต้องหาโอกาสขึ้นมุมสูงนะ ขึ้นเฮลิคอปเตอร์หรือใช้โดรนบินถ่ายมุมสูง แล้วก็ เอ่อภาพศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ซึ่งเป็นสิ่งสักการะยึดเหนี่ยวจิตใจของคนจังหวัดยะลา
ครับ
นะครับ ก็ก็จัดวิวทิวทัศน์ได้สวยงามนะครับ ส่วนอาหารเนี่ยจะเป็นร้านร้านที่ขึ้นชื่อของจังหวัดยะลาเป็นร้านอาหารซีฟู้ดร้านทาราซีฟู้ดซึ่งก็ไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองด้วยหลายครั้งแล้วนะครับ แล้วก็เอ่อถ้าจะถ่ายภาพเน้นเลยถ้าถ้ามาสามจังหวัดนี้ก็ต้องถ่ายวิถีชีวิตดีกว่าเนาะถ้าว่าจะถ่ายพวกวิวทิวทัศน์สวยงามป่าสนลำเนาไพรเนี่ยคือที่อื่นก็มีครับมาที่นี่ต้องถ่ายเอ่อในย่านการค้าย่านธุรกิจนะครับที่มีทั้งไทยพุทธไทยมุสลิม แล้วก็คนไทยเชื้อสายจีนใช้ชีวิตร่วมกันอย่างปกติสุขนะครับ ซึ่งเป็นภาพที่ที่หาดูไม่ค่อยได้แล้วนะครับ
กลุ่มสหภาพความจริงไม่ได้ถ่ายแค่ภาคใต้ มีภาพก่อนในนี้หลายที่หลายงานเลย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เข้าไปดูได้ที่ไหนครับ
ก็สามารถติดตามข่าวสารที่จะมีงานแสดงเนี่ย ก็คือที่ Facebook แล้วกันครับผม ก็เป็น เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โฟโต้ยูไนเต็ด ครับผม
อืม อันนี้เข้าไปดูได้
ครับผม
Photo United
ครับผม
อ่า คำถามสุดท้ายให้กับคนยะลาบ้าง
ครับ
กลุ่มแบบนี้มีหลายกลุ่มแล้วนะเข้ามาเก็บภาพ
ครับ
ไม่ใช่แค่กิจกรรมถ่ายภาพอย่างเดียว แต่ว่ายังมีคนมากมายทำกิจกรรมเพื่ออยากสะท้อนว่ามีคนสนใจยะลา และมีคนอยากให้ยะลาเนี่ยสงบ คนยะลาได้อะไรบ้างครับ จากกิจกรรมแบบนี้ครับ
ครับก็ก็อย่างแรกก็จะได้ได้เพื่อนที่ร่วมอุดมการณ์เดียวกัน แล้วก็มาช่วยมาช่วยพวกเราอีกแรงหนึ่งพวกเราเนี่ยเป็นกลุ่มเล็ก ๆ ในพื้นที่บางทีที่เราถ่ายภาพไปพูดออกไปนำเสนอออกไปเนี่ยมันยังมันยังไม่ไม่ดังพอมีเพื่อนๆร่วมอุดมการณ์ร่วมอ่าที่ชอบภาพถ่ายด้วยกัน มาร่วมถ่ายรูปร่วมแชร์ประสบการณ์ มาช่วยกันบอกทุกคนให้รู้ว่าจังหวัดยะลาเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณได้คิดคุณได้ยินข่าวมา
ครับ
ก็รู้สึกดีใจครับ ยิ่งมากันเยอะๆนี่ เรารู้เลยว่าพอเขากลับไปเนี่ยเขาจะได้นำความรู้สึกที่เขาได้เนี่ยออกไปเผยแพร่มาห้าคนก็กระจายไปกว้างอ่าเป็นเป็น connection เป็น contact ของเขาไป มันยิ่งมาเยอะก็ยิ่งดีครับผมยิ่งดีใจ เพราะในหนึ่งคนเนี่ยเขาจะ พี อาร์ ได้อีกหลายช่องทางนะครับยิ่งหลายคนก็ยิ่งเยอะด้วย
ครับ ครับ
ครับ
คนยะลาเขาชื่นใจอย่างไรบ้างครับ เวลาเห็นมีคนสนใจ มีคนมา
อืม
เอ่อให้ความสนใจอยากจะสะท้อนภาพดีๆออกไปอะครับ
ครับก็อย่างอย่างที่กลุ่มสหภาพบอกพอพอมาถ่ายปุ๊บทุกคน คือเขาไม่ได้บอกว่าดีใจนะ วิ่งมากอดวิ่งมาขอลายเซ็นแต่เขาเขาให้ความร่วมมือยินดี จะเปิดไฟไหมจะถ่ายตรงไหนจะพาไป อย่างเนี้ยเป็นความดีใจของเขาแล้วเขาแสดงออกมาเป็นการกระทำโดยที่ไม่ต้องพูดออกมาก็ได้
ครับ
นะครับ หรือแววตาสีหน้าเนี่ยนะครับถ้านักถ่ายภาพเวลาถ่ายเนี่ยจะเห็นแววตาของเขาเลยรู้เลยว่าดีใจที่มีคนมามานำเสนอสิ่งดีๆบ้านเราเนี่ยออกไปสู่สาธารณชนครับ
อืม
ถ้าสมมตินักท่องเที่ยวหรือใครอยากจะมา ผมว่าลองถ้าเกิดตัวเองส่วนตัวเนี่ยไม่กล้า ลองหา connection คุยกับคนในพื้นที่สักคนหนึ่ง และลองดูว่าเราจะไปเที่ยวยังไง ใครพาไปหรืออาจจะติดต่อกลุ่ม The Photo ใช่ไหม ฮะ
The Gang Photo ยะลา
อ่า The Gang Photo ยะลาก็ได้ครับผม ผมเชื่อว่าเขาก็ยินดีนำเที่ยวแล้วผมว่าน่าจะสบายใจขึ้น
ครับ
ว่าจุดไหนปลอดภัยจุดไหนดีแล้วแล้วยิ่งคนถ่ายภาพเนี่ย ผมว่ามุมมองคนที่ถ่ายภาพมาแล้วเนี่ย น่าจะยิ่งทำให้การถ่ายภาพสนุกการเที่ยวสนุกมากขึ้น ถ้าเกิดว่าจะมาผมว่าตัดสินใจเลยครับ ให้มา
ครับ
อย่าคิดว่าน่าจะมีเหตุไหมหรือไม่น่าจะมี ผมคิดว่ามันมีเหตุเนี่ย ถ้าเอ่ออยู่ที่ไหนก็อาจจะมีเหมือนกันหมดก็ได้ครับผม <laughs> ครับ
ครับ ครับ นี่นะครับ คือความจริงอุบัติเหตุ
ใช่ครับ
เกิดขึ้นทุกจังหวัดอยู่แล้ว
ครับผม
เออ ยะลาความจริงพูดตามตรงนะเหตุระเบิด สี่สิบห้าสิบ จุด ความจริงก็ไม่มีใครเสียชีวิต หรือว่าไม่ได้มีใครบาดเจ็บอะไรรุนแรง
ครับผม
แต่ว่าภาพมันทำให้เราคิดว่า
ครับ
โอ้โห เมืองนี้เต็มไปด้วยระเบิด เต็มไปด้วยคนตาย
ใช่
ครับ
ใช่ครับ
อืม เนี่ยนะครับ พูดในฐานะคนท้องถิ่นหน่อยครับ
ครับ
ยะลามีอะไรที่น่าสนใจ มีอะไรที่น่าติดตามมากกว่าเหตุการณ์ความไม่สงบอย่างไรบ้างครับ
ครับ เอ่อ ยะลานะครับ เป็นเมืองขนาดเล็กนะครับ ผู้คนมีอัธยาศัยดีในการช่วยเหลือกันนะครับ เอ่อ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ อย่ามองว่าความรุนแรงเนี่ยมัน มันเกิดขึ้นเสียส่วนใหญ่ของจังหวัด มันเป็นแค่เปอร์เซ็นต์ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ แค่เสี้ยวเดียวของมุมเมืองหนึ่ง เรายังใช้ชีวิตตามปกติได้อีกหลายมุมเมืองนะครับ เอ่อ อยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ยะลามี มีความสวยงามด้าน ด้านธรรมชาติ ด้านวัฒนธรรมประเพณี ซึ่งหลายๆคนที่ไม่เคยลงมาสัมผัสเนี่ย ไม่เคยเห็น
ครับ
ผมอยากให้ลองลงมา ไม่มีกล้องถ่ายรูป ไม่ได้ลงมาถ่ายภาพ ลงมาเที่ยวนอนหนึ่งคืน สองคืนก็ยังดีครับ และจะได้รู้ว่ายะลาเนี่ยน่าอยู่มากครับ อากาศดี รถไม่ติด ต้นไม้เยอะมากครับ
อืม เนี่ยครับ คุณผู้ชมใครที่ติดตามเด็กสมัยนี้ในช่วงเช้าวันนี้นะครับ น่าจะได้เห็นภาพที่สวยงามเกี่ยวกับยะลาเต็มไปหมด ซึ่งนี่คือภาพของความเป็นจริงครับ ความเป็นจริงอีกหนึ่งด้านนอกจากภาพข่าวที่ลงตามหน้าหนังสือพิมพ์ หรือว่าภาพข่าวตามหน้าจอโทรทัศน์ นี่คือภาพความเป็นจริงที่หลายคนพอเห็นแล้ว ถ้าเห็นว่าสวยงาม เชิญชวนให้มาทดลองให้ลองมาดูนะครับ ว่ายะลามีของอร่อย มีวิวสวยๆ และมีคนที่น่ารักมากมายครับ ใครที่อยากชมภาพของกลุ่มนี้ เดี๋ยวให้โฆษณาหน่อยละกันว่าจะจัดงานที่ไหนยังไงไปติดตามภาพได้ที่ไหนครับ
เอ่อของทางสหบวกภาพอะครับจะจัดงานประมาณปลายเดือนมิถุนาเอ่อถึงราวๆต้นเดือนกรกฎาคมราวๆนี้จะจัดงานที่เอ่อหอศิลป์กรุงเทพครับผมก็จะเป็นงานแสดงภาพที่รวบรวมภาพที่พวกเราเนี่ยมาถ่ายกันแล้วก็ภาพทั้งคนในพื้นที่ทั้งในสามจังหวัดเลยนะครับผมไปแสดงให้เห็นกันว่าที่นี่มีความสวยงามยังไงครับผม
ครับ อืม ของ The Gang Photo ก็จะไปรวมอยู่ด้วยไหมครับ
ใช่ ใช่ครับก็จะรวมกับทีมสหภาพครับ
ฮะ ฮะ แล้วปกตินอกจากงานนี้นี่ The Gang มีงานแสดงภาพหรือว่าไปดูได้ที่ไหนไหมครับ
อ๋อ ก็มีครับ แต่ว่าไม่ได้จัด เอ่อ เป็นประจำนะครับ เราก็ คือคือทุกคนเนี่ยมาจากหลากหลายอาชีพต้องหาเวลาว่างที่พร้อมกันตรงกัน
ครับ
แล้วเราก็จัดแสดงภาพตามเอ่อมหาวิทยาลัยในพื้นที่ หรือไม่ก็เวลามีงานเทศกาลอย่างอย่างงานเทศกาลที่จะใกล้ถึงนี้นะครับ เป็นงานกาชาดจังหวัดยะลา ทาง The Gang Photo ยะลาก็ได้คุยกันแล้วว่าเราจะถ่ายภาพมุมสวยๆของจังหวัดยะลา แล้วนำมาจัดโชว์แสดงและขายแล้วเงินรายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับ ก็บริจาคให้กาชาดเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยหรือเอ่อทางกาชาดจังหวัดยะลาใช้สอยนะครับ
ครับฮะคำถามสุดท้ายก่อนจะลา ในฐานะคนยะลาเนี่ย การที่มีกลุ่มคนจากในกรุงเทพจากจังหวัดอื่นๆมาถ่ายภาพ หรือว่ามาทำกิจกรรมอื่นๆเนี่ย มันสร้างกำลังใจแล้วก็มันทำอะไรให้กับความรู้สึกของคนยะลาบ้างอะครับ
อืมครับก็อันดับแรกก็รู้สึกว่าดีใจนะครับ ที่ยังมีคนที่แบบไม่กลัวเหมือนคนอื่น ๆ ที่ส่วนใหญ่ที่เขากลัวกัน
นี่นะครับคุณผู้ชมครับ ชวนคุณผู้ชมไปกดไลค์ Facebook ของทั้งสองกลุ่มนะครับ ชมภาพสวยๆของพวกเขา และชวนคุณผู้ชมไปร่วมงานที่จะจัดแสดงภาพที่หอศิลป์และที่สำคัญนะครับ ชวนคุณผู้ชมเปิดใจ ลองมาเที่ยวยะลาดูครับ ใครที่มีสัปดาห์ว่าง ปกติอาจจะไปขึ้นเหนือ หรือว่าอาจจะไปเที่ยวทะเล ลองสักสุดสัปดาห์หนึ่งครับ หาเวลาสัก สาม วันมาเที่ยวยะลาดู เราจะได้รู้ว่าความจริงแล้วยะลามีอะไรที่น่าสนใจ มีอะไรที่สวยงาม ที่สำคัญคือการมายะลาของพวกคุณจะช่วยสร้างกำลังใจให้กับคนยะลาได้อย่างมหาศาลนะครับ และทั้งหมดนี้คือช่วงเวลาแห่งความหวังของสังคมไทยกับรายการเด็กสมัยนี้ วันนี้ผม Noppatjak Attanon และทีมแก๊งโฟโต้ของยะลา และทีมสหบวกภาพ ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ